ม ทำแชท
ใช่กับใคร
ไม่ถ้าเกิดครูให้พิมพ์ชื่อพิมพ์อะไร
การ
ทำไมไม่ขึ้นกล้อง
จุดเอ็ดจุดจุดนี่ใช่ไหม
มอเอ็มโอ
วัว
เอาอย่าพูดแป๊บหนึ่ง
มีสมัคร
นั่งดีๆเสียงให้มันขึ้นกล้องหน่อยดิ นั่งดีๆ
สองคน
929ค่ะ น้องเอิญอุ้ยน้องเอิญ
น่าจะตั้ง1/1
ดีกว่า
ตั้งใหม่ได้ไหม
ก่อน
ครูยังไม่มาเนี่ยครูยังไม่มา เพื่อนยังไม่มาคุยกับเพื่อนได้
เตรียมสมุด
สวัสดีค่ะเด็กๆ สวัสดีค่ะ เป็นไงบ้างลูก อยู่บ้านสบายไหมคะ หรือว่าอยากมาโรงเรียนกัน อยากมาโรงเรียนอยากมาเจอเพื่อนๆใช่ไหมคะ เหมือนครูเจี๊ยบเลยครูเจี๊ยบก็อยากมาเจอเด็ก ๆเหมือนกันนะคะ
ครูไปเอาไม้บรรทัด
นักเรียนเตรียมสมุดหรือยังลูก
เตรียมแล้วครับ
สมุดแบบนี้เนาะ นี่ค่ะ สมุดเล่มภาษาไทยนะคะ แบบนี้นะ ดีมากค่ะ ในระหว่างรอเพื่อนนะคะลูกนักเรียนไปเขียนวันที่เลย นะคะ ถ้าใครที่มีเวลานะคะลูกเขียนวันที่เลย วันที่นะคะคือ วัน อะไรนะคะลูกวันอังคาร วันอังคารที่ นะคะกรกฎาคมพ.ศ. 2564นะคะ เขียนวันที่รอเลยค่ะลูก เดี๋ยวครูจะ นะคะ แบบนี้เลยค่ะ ในระหว่างรอเพื่อนนะลูก
แต่ว่าเขียนในเล่มเดียวกันหมดเลยใช่ไหมเนี่ย
วันอังคารนะคะเริ่มเลยเนาะ เริ่มมาเลยค่ะไม่ลูกวันอังคารที่ 20 กรกฎาคม พ.ศ. 2564 นักเรียนอย่าลืมขีดเส้นด้วยนะคะ เสร็จแล้วเขียนคำสั่งเลย เขียนคำสั่งเสร็จแล้วอย่าลืมเขียนเลขไทยเนาะ1 ถึง 10นะคะ
ให้เขียนหนึ่ง
โอ้คนกำลังเริ่มเขียนอยู่เลยค่ะ อย่าลืมนะคะลูกเวลานักเรียนดูตรงนี้นะ อันนี้ที่ครูเจี๊ยบเขียนให้ดูเป็นตัวอย่างนะคะลูก เขียนวันที่เสร็จแล้วเว้นบรรทัด1บรรทัดแล้วก็ขีดเส้น
สองก็
แล้วก็เว้นอีก1บรรทัดแล้วก็เขียนคำสั่งนะคะ
อะไรอ่ะ
มันอาจภาพอาจจะเบลอๆนิดนึงนะลูก
แบบนี้ใช่ไหมลูก
ไม่เปิดกล้อง
ไหน เปิดดิ
แบบนี้นะคะลูก อันนี้คือที่มันชัดเจนนะคะ
ได้แล้ว
เขียนเสร็จหรือยังคะ
ดูด้านล่างมือดี
ปันได้เร็ว
โอ้
นะคะลูกคุณครูให้เวลาอีก2 นาทีนะคะในการเขียนวันที่นะคะ แต่ถ้าไม่เสร็จไม่เป็นไรนะคะลูก เราสามารถตามได้นะคะในลิงก์ที่คุณครูนะคะคุณครูส่งลิงก์ในตารางให้เรียบร้อยแล้วนะคะทีนี้เราจะมาเริ่มกันเลย เริ่มเรียนกันเลยเนาะ นะคะเริ่มเข้าสู่บทเรียนกันเลย
จงเขียน
ไม่เสร็จไม่เป็นไรนะคะไม่ต้องกังวลนะคะลูก
นี่กล้องนี่
เริ่มเลยนะคะนักเรียนดูต่อไปพลางๆในระหว่างรอเพื่อนอีกรอบหนึ่งนะคะ วันนี้นะคะเราจะเรียนในวิชาภาษาไทยในบทที่3นะลูกหนังสือภาษาพาทีในเรื่องเพื่อนกันนะคะคุณครูจะให้นักเรียนฟังเพลงก่อนคลายเครียดนะคะลูกก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียนกัน เริ่มเลยฟังเพลงเลย
เพลงกาย
ร้องตามด้วยก็ได้นะคะลูกเป็นเพลงเป็ดน่ารักน่ารักนะคะ มันอาจจะเคยได้ร้องก็ได้ตอนที่ในอนุบาลเรียนอนุบาลนะคะลูก นักเรียนได้ยินเพลงไหมคะ ได้ยินเสียงเพลงไหมลูก
สอง
กาบกาบกาบ เป็ดอาบน้ำในคลอง ตาก็จ้องแลมอง เพราะในคลองมีหอยปลาปู กาบกาบกาบ เป็ดอาบน้ำในคู
เนี่ย
ตาก็จ้องแลดู เพราะในคูมีหอยปูปลา
ได้ยินเสียงเพลงไหมคะ ให้ตอบคุณครูด้วยค่ะ
กาบกาบกาบ เป็ดอาบน้ำในคลอง ตาก็จ้องแลมอง เพราะในคลองมีหอยปลาปู กาบกาบกาบ เป็ดอาบน้ำในคู ตาก็จ้องแลดู เพราะในคูมีหอยปูปลา กาบกาบกาบ เป็ดอาบน้ำในคลอง ตาก็จ้องแลมอง เพราะในคลองมีหอยปลาปู กาบกาบกาบ เป็ดอาบน้ำในคู ตาก็จ้องแลดู เพราะในคูมีหอยปูปลา
เปิด เปิดแต่ทำไมเราเปิดไม่ได้อะ ทำไมเราเปิดไม่ได้
ของเราทำไมไม่ปิดใหม่อะ
กาบกาบกาบ เป็ดอาบน้ำในคลอง ตาก็จ้องแลมอง เพราะในคลองมีหอยปลาปู กาบกาบกาบ เป็ดอาบน้ำในคู ตาก็จ้องแลดู เพราะในคูมีหอยปูปลา
ก็ตลก หายไปไหนอ่ะ
เป็นไงบ้างคะลูกเรียนจบแล้วนะคะ
ไปไหน
ทีนี้เราจะมาเข้าสู่บทเรียนกันค่ะลูกใครที่ยังเขียนอยู่ไม่เป็นไรนะคะลูกนะวางมือไว้ก่อนแล้วฟังคุณครูอธิบายนิดนึงนะคะ ในเนื้อหาของบทที่3นะคะลูก
ได้แต่ได้
ใครไปอ่านมาบ้างลูกมีใครไปอ่านมาบ้างเอ่ย
เข้าแต่
ใครไปอ่านมาบ้างคะอ่านมาแล้วเนื้อหาในเนื้อหาเนี่ยมีใครบ้าง
ข้างบน
ในบทที่3 เนี่ย
ที่ค่ะตรงนี้ที่ข้างบนสุดอ่ะ
ในเรื่องอะไรนะคะ
ไม่มีอ่ะพี่มีแต่
เรื่อง เพื่อนกันเก่งมากเลยนะคะในเรื่องเพื่อนกันมีใครบ้างลูก มีใครบ้างคะ
ใบบัวภูผา
มีภูผา
เด็ก
มี
จั
ใบโบกใบ บัวใช่ไหมคะ
นทาน
แล้วก็เป็นเพื่อนอีกมากมายเลยนะคะ
เป็นหัวหน้าหนู
ค่ะช่วยปิดไมค์ด้วยนะคะลูก
พี่มันเสียงดัง
นะคะ ในบทที่3นี้นะคะในเพื่อนกันนี้มีใบโบกใบบัวและนักเรียนทราบไหมคะว่า ใบโบกคือใครใบบัวคือใคร
ได้หมดแล้วพี่ได้
ใบโบกคือใครลูก ใบโบกคือช้างเพศผู้ส่วนใบบัวคือช้างเพศเมียซึ่งเราจะมองจากอะไรลูกมองจากดูงาของเขานะคะงาถ้าเป็นเพศผู้นี้จะมีงาแต่ถ้าเป็นเพศ ช้างเพศเมียนี้จะไม่มีงานะคะสังเกตง่ายๆนะคะและทั้งหมดนี้เป็นเพื่อนกันแล้วก็ลูกสามารถทำไมคะเล่นด้วยกันอย่างมีความสุขนะคะเหมือนที่ในบทคำคล้องจองที่เราท่องกันนะคะในเนื้อหามันจะไม่มากมายนะคะลูกแต่แค่ให้นักเรียนทำไมคะอย่าลืมไปทบทวนอ่านนะลูก อ่านนะคะอ่านในบทที่3อ่านบ่อยๆนักเรียนอ่านซ้ำๆไปซ้ำมานักเรียนจะเป็นคนเก่งนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะเมื่อนักเรียนได้ฟังคร่าวๆจากครูเจี๊ยบแล้วนะคะสรุปให้สั้นๆละ ทีนี้เราก็จะไปในสมุดกัน สมุดนะคะ ในสมุดนะคะเขียนวันที่เสร็จหรือยังขอดูเด็กๆหน่อยค่ะ ทีนี้มาดู ดูซิ เด็กๆไปไหนกันหมดนะ นะคะ ในข้อที่1นักเรียนเขียนวันที่เสร็จยัง คะ
เสร็จ
ใครเสร็จแล้วยกมือ ใครเขียนวันที่เสร็จแล้วยกมือเยี่ยมมากเลยนะคะพร้อมที่จะเขียนตามคำบอกหรือยังลูก พร้อมยังคะ
พร้อมแล้วค่ะ
บอกลูกพร้อม
โอ้พร้อมแล้ว นะคะคำที่หนึ่ง
หนูเอาไป
คำที่หนึ่งนะ คำที่หนึ่งของครูเจี๊ยบนะคะ คำว่า ฟังดีๆเลยคำที่หนึ่ง
จ้าจะตัดให้มันสั้นไปเลยนะ
คำที่หนึ่งคำสั้นๆนะคะไม่เยอะแค่2พยางค์เองครูเจี๊ยบเชื่อว่าเด็กๆเขียนได้แน่นอน นะคะคำว่าใจดี เขียนเลยค่ะคำว่าใจดี ครูเจี๊ยบไม่สะกดให้นะคะให้นักเรียนสะกดแล้วก็เขียนเองเลย ใครเสร็จแล้วเงยหน้าให้ครูเจี๊ยบเห็นหน่อย
จ้ะ
ใครเสร็จแล้วยกมือ เก่งมากเลย นะคะ โอ้เด็กป.1 น่ารักตั้งใจเรียนจังเลย ต่อไปคำที่สอง คำที่สองฟังดีๆนะคะ
เดี๋ยวว่าฉีด ตามมาเราฉีดรอบเลย
มีตา
ไปที่เด็กก็จะ
มี ตา
จ้ะ
คำว่ามีตา นะคะใครเสร็จแล้วเงยหน้าขึ้นมาเลยพร้อมกับยกมือด้วย ใครเสร็จแล้วยกมือ นี่สุดยอดเลยนะคะเก่งมากๆเลย
จ้ะ
ต่อไปคำที่สามนะ คำที่สามคำว่า ขาเก คำว่าขาเก เขียนเลยค่ะ
เห็นค่ะ
เสร็จแล้วยกมือเลยนะคะ ใครเสร็จแล้วยกมือเลยใครจะเป็นคนที่หนึ่งเอ่ยมาแล้ว1 2 3 4 5เยี่ยมมากเลยใครเสร็จแล้วยกมือ พร้อมกันเลยเยี่ยมมากค่ะ
จ้าจ้า จ้าจ้าไม่เป็นไรพี่จ้า
คำที่สี่
จ้า
นะคะคำที่สี่คำว่าฟังดีๆดูปากครูเจี๊ยบนะคะ คำว่าเหมา เหมา เหสระเอนะคะเหมา นะคะ ใครเสร็จแล้วเป็นใครจะเป็นคนที่หนึ่งเอ่ย โอ้ มีคนเสร็จแล้วหลายคนเลยสุดยอดเยี่ยมมากค่ะ ใครมีใครไม่ทันไหมลูก มีใครไม่ทันไหม คุณเจี๊ยบรอคุณเจี๊ยบรอค่ะคุณเจี๊ยบรอ
คำที่สี่ว่ายังไงนะคะครูเจี๊ยบ
ถ้าเสร็จแล้วบอกด้วยนะคะ
คำที่สี่ว่ายังไงนะคะ
ค่ะ คำที่สี่คำว่าเหมาค่ะ เหมา ขอบคุณค่ะ เสร็จยังคะ เยี่ยมมากค่ะ ต่อไปคำที่ห้า ง่ายนิดเดียวเองคำว่าหาปู หาปู มีคนก้มลงไปเขียนแล้ว ใครเสร็จแล้วอย่าลืมเงยหน้าขึ้นมาชูมือ เก่งมากค่ะ สุดยอดเลยนะคะ ใครไม่เสร็จบอกคุณครูได้นะลูกขอเสียงเลยนะว่าหนูยังไม่เสร็จค่ะ นะคะ หนูมีสองมือเลยมีบางคนยกสองมือเลยค่ะแสดงว่าเก่งเสร็จแล้วสุดๆเลย ต่อไปคำที่หก นะคะ คำที่หกคำว่าดูแล ดูแล นะ นุ้ยน่ารักจังเลยอ่ะพอได้ยินเสียงครูเจี๊ยบอ่านให้ปุ๊บก้มลงเขียนเลย สุดยอดเลย
ครูครับ ครูครับ
คะ
ครูครับ
ครับผม
นิชาเขียนไม่ทันนะครับผม นิชาเขียนไม่ทันครับ
ถึงข้อไหนแล้วคะถึงข้อไหนแล้วคะ
ไหนอะ ยังไม่ได้เขียนเลยครับเขียนแค่เขียนตามนะครับนิชาเขียนไม่ทันครับผม
อ๋อ ได้แต่ตรงไหนนะคะอ๋อตามแบบฝึกหัดอยู่แบบฝึกหัดเก็บไว้ก่อนค่ะลูกหรือไปดูในลิงก์วิดีโอก็ได้ค่ะ
ครับผม
ครับผมขอบคุณครับ ต่อไปคำที่7นะคะลูก คำที่7คำว่าแจกัน คำว่าแจกันแจกันสำหรับใส่ดอกไม้นะคะลูก แจกันนะคะ ใครเสร็จแล้วอย่าลืมยกมือเลย คุณครูให้เวลาแต่ถ้าใครไม่เสร็จนะคะ ให้บอกคุณครูหรือถ้าใครไม่ทันจริงๆไปดูที่ในลิงก์วิดีโอที่คุณครูส่งไปให้นะคะลูก ต่อไปคำที่8
ค่ะ
ค่ะ คำที่8นะคะต่อไปนะ คำว่าหันไป หันไป เวลาคนเรียกเรานี่แหละเราก็ทำไมคะหันไป นะคะ มีคนเสร็จแล้ว1คน เก่งมากเลยสุดยอดเลยนะคะ หันไปสัญญาหันไปหันไปมองเพื่อนมองซ้ายมองขวา หันไปทางซ้ายหันไปทางขวานะคะใครเสร็จแล้วข้อ8ยกมือ สุดยอดเลยข้อที่9ต่อไปข้อที่9แล้วนะคะ คำว่า ลูกช้าง ลูกช้าง นะคะ ลูกช้าง ลูกช้าง เอ๊ะใครจะเป็นคนที่หนึ่งนะ โอ้ยมีคนยกมือแล้วค่ะ มีคนยกมือขึ้นมาแล้ว นี่นะตามขึ้นมาเลยเยี่ยมมากเลยนะคะ สุดยอดเลยเด็กป.1 ทั้งสองห้องเลย นะคะ ต่อไปใครไม่เสร็จบอกคุณครูด้วยลูกคำที่9มีใครไม่เสร็จไหม ไม่มีคำตอบแสดงว่าทุกคนเสร็จแล้วคำสุดท้ายคำที่10นะคะ คำที่10คำว่า ชูงวง ชู งวง ชู งวง นะคะ ใครเสร็จแล้วอย่าลืมยกมือขึ้นมานะคะนี่เห็นไหมคะมีคนเสร็จแล้วนะคะ อ่ะทีนี้นะคะลูก